สวัสดีทักทายมายังผู้เล่นเกม World of Airport อีกครั้งนะครับเสียงที่คุ้นเคยกลับมาอีกแล้วเพิ่นว่าใด ตอนนี้ครับมาเก็บเหรียญภารกิจครับมาทำภารกิจที่สนามบินเลฟซิกครับณตอนนี้ เหมือนกับที่เคยแจ้งไปครับว่าการเก็บเหรียญแบบง่าย แต่ว่า ได้ช้าอยู่นะ ซึ่งเครื่องบินเงินหรือว่า เหรียญเงินครับกว่าที่มันจะได้ แต่ละเหรียญนะ มันใช้เวลา ในการเก็บครับซึ่งอยู่กับเครื่องบินของแต่ละลำด้วยนะครับที่เห็นฝั่งนี้ครับจะเป็น เครื่องบินที่เป็นขนส่งสินค้าครับ มีทั้งลำเล็กลำใหญ่ลำนี้บินครบตามจำนวนที่เที่ยวแล้วมันก็จะได้มูลค่าตามนี้ครับ ทุกสนามบินยากครับเวลาทำภารกิจ ยากทุกสนามบินเลยแจ้งให้กับผู้เล่นทุกคนได้ทราบด้วยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นในฝั่งของเครื่องบินที่ขนส่งสินค้า ของผู้โดยสารครับสำหรับโซนนี้ ขอให้ผู้เล่นเพลิดเพลินครับในการเล่น <laughs> ลำนี้ครับต้องมาดูว่ามันจะได้ค่าพีเท่าไหร่เหรียญเงินเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ เครื่องบินแต่ละขนาดด้วยนะครับยิ่งเป็นลำใหญ่มันก็จะให้มูลค่าเยอะถ้ามันบินครบตามจำนวนเที่ยวที่ผู้ดูแลระบบสัญญาเขาแจ้งเอาไว้นั่นเองครับ ลำนี้ก็จะได้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของคาร์โก้ครับฝั่งนี้ จะเป็นในส่วนของคาร์โก้ ใช้ทีมจัดการกี่คนครับต้องดูให้ดีครับ ลำนี้พร้อมที่จะ take off ขึ้นครับลำนี้ ส่วนลำนี้ก็จะได้เหมือนกันยิ่งลำใหญ่มันก็จะให้มูลค่าเหรียญเพิ่มตามจำนวนเที่ยวครับถ้ามันบินครบตาม จำนวนเที่ยวตามที่ผู้ดูแลระบบสัญญาเขาควบคุมเอาไว้นั่นเองครับ ส่วนลำนี้ครับจะเป็นอาร์เทนอฟที่ได้มาจากรางวัลความคืบหน้าครับเลเวลไหน เลเวลที่52ครับ ต้องให้ถอยออกจากหลุมจอดครับสำหรับเครื่องบินลำนี้ มีลำไหนที่ยังไม่ได้เก็บเหรียญบ้างต้องเข้ามาดูก่อน อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาด้วยนะครับ อาจจะเป็นเสียง sound effect ต้องให้ลำใหญ่ถอยไปก่อนครับ ต้องดูก่อนว่ามันมี นักบินกี่คนครับ นักบิน 8 คนไม่มีลูกเรือครับ <laughs> ว่าเป็นเครื่องบินที่ขนส่งสินค้า ไปแล้วครับฝั่งโน้นไปแล้วเครื่องบินที่มันจะไปขึ้นฝั่งนี้ครับเรียงแถวกันไปละ <laughs> มันจะมาขึ้นฝั่งนี้ครับ แต่ผมก็ว่ายากอยู่นะแต่ละสนามบินครับยากเหมือนกันแต่ละสนามบิน แจ้งให้ทราบด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นแต่ละคน ไม่ใช่ว่ามีอะไรมันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆนะครับ พร้อมที่จะ take off ละสำหรับ Cathay Pacific ครับเป็นเครื่องบินที่ขนส่งสินค้าครับที่มาลงสนามบิน LEJ ภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าผมปรับค่ากราฟิกให้มันต่ำถ้าไม่ปรับให้ต่ำสุดนี้มันเล่นแล้วมันจะหน่วงตั้งแต่มันอัปเดตเวอร์ชัน 2.0.0 เป็นต้นมาครับ มันจะหน่วงทุกสนามบินเลยแต่บางครั้งบางทีเล่นแล้วเด้งออก ยิ่งถ้าหนักๆนี่จะเป็นสนามบิน วอชิงตันครับ อีกฝั่งโน้นก็จะเป็นเครื่องบินที่ขนส่งผู้โดยสารครับกำลังเรียงแถวกันออกไป แต่ต้องไล่ลงให้หมดครับทีนี้ ต้องทยอยเก็บเหรียญแต่ละสนามบินครับ ขอบคุณพันธมิตรด้วยนะครับสัญญาผู้เล่นต่อผู้เล่นที่นำเครื่องบินมาเชื่อมนั่นเองครับ ยากไหม ผู้เล่นแต่ละสนามบินคิดว่ายากไหม ถ้าสนามบินใหญ่แต่ผมคิดว่ายากนะ <laughs> สนามบินแรกผมใช้เวลาเล่นประมาณ 4-5 เดือนครับ สนามบินแรกนะ ไปไหนแล้วอีกมุมนึง ต้องให้ดูช้าๆชัดๆครับ อันนี้จะเป็นเบลูก้าครับลำนี้ได้มาจากรางวัลความคืบหน้าเหมือนกัน ได้มาจากรางวัลความคืบหน้าเลเวลรางวัลความคืบหน้าครับจำไม่ได้ว่าเป็นเลเวลไหนละ ใหญ่มหึมาเหมือนกันนะครับเป็น Type L ครับเป็นเครื่องบินที่ขนส่งสินค้า แต่หาเรดาร์สนามบิน นาโกย่าไม่เจอครับพอดีว่าจะเอาไป contact พันธมิตรที่อยู่สนามบินนาโกย่าสำหรับเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้านะ ไปได้แค่ PRG ไปนาโกย่าได้ครับแต่ LEJ หาสัญญาณนาโกย่าไม่เจอครับ MCT เจอวอชิงตันเจอครับเอาไปเชื่อมหลายลำอยู่ รันเวย์มันจะคนละฝั่งครับสามารถเอาลงได้เลย ต้องเลื่อนหาดูครับ หาไม่เจอ อยู่มุมไหนมันกว้างซะเหลือเกิน อันนี้จะเป็น Magnum ครับ Magnum Air ต้องให้เห็นหลายมุมมองครับ มุมมองมันจะต่างกันนะครับสำหรับสนามบินนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะขึ้นไปละคนละฝั่งครับให้ดู ลำนี้ก็จะขึ้นอยู่ฝั่งนี้ครับคนละรันเวย์กัน ลำนี้ก็จะรอขึ้นแล้ว วิธีการเก็บเหรียญก็ยากครับบอกเลยกว่าจะได้แต่ละ เหรียญนี้ยากเหมือนกันครับกว่าแต่เครื่องบินแต่ละลำมันจะบินครบตามจำนวนเที่ยวครับการทำภารกิจเครื่องบินแต่ละลำมันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันครับ ขอบคุณทุกคำถามด้วยนะครับที่บอกว่าสนามบินไหนดีที่สุดแนะนำสนามบิน LHR ครับ London Heathrow ดีที่สุดครับสำหรับสนามบินนะ จำไม่ได้ว่าแต่ละสนามบินมันใช้เครื่องบินทองในการปลดล็อก เท่าไหร่นะแต่ละสนามบินจำไม่ได้ครับ ตอนที่เล่นเวอร์ชันแรกปลดล็อกถึงสนามบินนาโกย่าครับ หลังจากนั้นเอาเครื่องบินเงินครับแลกเครื่องบินทองเอามาปลดล็อก ขอให้สะสมไปเรื่อยครับสำหรับเครื่องบินเงินเครื่องบินเงินนี้มันจะสะสมให้ทุกสนามบินนะ ถ้าเป็นเครื่องบินลำใหญ่ครับยิ่งจำนวนเที่ยว มันบินครบตามจำนวนเที่ยวที่ผู้ดูแล ระบบสัญญาควบคุมเอาไว้ครับมันยิ่งจะได้เยอะถ้าเป็นลำใหญ่นะบอกเลย แต่ถ้าเป็นลำเล็กที่อยู่สนามบินต้นๆมันก็จะได้น้อยหน่อย แต่บอกเลยนะครับว่าแต่ละสนามบินมันใช้เวลาในการเล่นที่สุดเลย อยากได้ลำใหญ่บ้างรวมไปถึงวิธีการซื้อสายการบินซื้อยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเลย ลำนี้ได้เหรียญเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่ามันเป็นบินครบตามจำนวนเที่ยวแล้ว ต้องมาอัปเกรดสัญญาครับ ต้องใช้คำสั่งพิเศษครับ ให้มันขึ้นออโต้ไปเลย <laughs> รู้สึกว่าเมื่อสักครู่นี้ปล่อยไปครับ แต่ไปที่ตรงนี้ครับ ให้มัน เร่งความเร็วในการขึ้นครับ ให้มันขึ้นแบบออโต้ทั้งสองฝั่งเลย ส่วนการซื้อสายการบินที่เราชอบครับ แตะไปที่ตรงสัญญาครับ เดี๋ยวต้องซูมตรงนี้ก่อน ไกลซะเหลือเกินครับ นี่ก็รอขึ้นเหมือนเดิมครับ มันเยอะครับ เอาขึ้นทีละไม่ไหวต้องให้มันใช้โหมดออโต้ในการขึ้นครับ ส่วนสายการบินที่เราจะซื้อครับ ต้องเข้าไปดูที่สัญญาครับ ไปดูที่ข้อเสนอครับ ไปที่สัญญาแผนที่โลกครับ ถ้ากรณีเราอยู่สนามบินนะ เราอยู่สนามบินเลฟซิก LEJ ไปดูที่ไทยครับว่ามีสายการบินไหนจาก LEJ ต้องเข้าไปดูครับ ซึ่งประเทศไทยจะมีอยู่2สนามบินนะ จะมีสุวรรณภูมิกับภูเก็ตครับ ต้องเข้าไปดูละ ให้มันแสดงข้อมูลครับ มันก็จะแสดงข้อมูลให้เลย ถ้าเป็นแถบสีม่วงด้านล่างมันจะเป็นสัญญาระหว่างประเทศครับ อันนี้จะเป็นเครื่องบินขนส่งสินค้าครับ Aerologics เข้าไปดูครับ มันก็จะโชว์มูลค่าจำนวนเหรียญเขียวเลย แต่ถ้าผู้เล่นคนไหนที่ยังไม่ได้สัญญาระหว่างประเทศครับซื้อได้นะ มันจะบวกเครื่องบินเงินกับมูลค่า เหรียญเขียวไปด้วยสำหรับรุ่นนี้นะ คอนดอร์แอร์ครับ อันนี้จะเป็น DXL ครับ เป็นเครื่องบินขนส่งสินค้า Aerowings Discover จะมีไทยเอเชีย ไทยแอร์เอเชียครับ มีแล้วซื้อมาแล้วครับ ไทยมันก็จะมีกี่รุ่นมันก็จะโชว์ละ แต่ทีนี้ให้แตะไปที่ลูกศรชี้ลงครับ ให้เข้าไปดูว่ากำไรต่อเที่ยวเท่าไหร่ ลูกศรชี้ลงครับ ไปที่ชั้นประหยัด จะเทียบให้ดูกำไรต่อเที่ยวแต่ละรุ่นครับ มูลค่ามันก็จะต่างกันเลย เห็นไหมครับ <laughs> ให้เข้ามาดู ให้เข้ามาสังเกตดูดีๆนะครับ อันนี้จะเป็นสายการบินไทยนะ แต่ละรุ่นมูลค่ากำไรต่อเที่ยวมันก็จะต่างกันเลย บริการที่ร้องขอนี่มันใช้อะไรบ้าง ไปดูที่อุปกรณ์ครับ ซึ่งเครื่องบินแต่ละรุ่นมันจะบริการที่ร้องขอคืออุปกรณ์มันก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนการมาถึงของผู้เล่นแบบสุ่มครับ เราสามารถสุ่มได้ครับ ว่าน่าจะเป็นรุ่นเล็กถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> ส่วนใหญ่มาจาก INN ครับ จะเอามาทำภารกิจก็ได้นะ ไม่เอามาทำภารกิจก็ได้ สัญญาระหว่าง ส่วนภูมิภาคครับ จะเป็นก็เป็นรุ่นไหน ไม่เอาก็ได้ครับ ถ้าไม่เอามาทำภารกิจก็ได้ มันจะเสียใบสัญญาประมาณนั้น ต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ มันใหญ่ซะเหลือเกิน ส่วนเครื่องบินลำนี้ครับเป็นคาร์โก้เหมือนกัน เป็นเครื่องบินที่ขนส่งสินค้าครับ ถ้าทีมจัดการกี่คนถ้าใช้ให้หมดออโต้มันก็จะเป็น 14 คนละ ต้องแตะไล่ออกไล่ออกครับ ลำไหนทำภารกิจเสร็จแตะไล่ออกให้หมด ขอให้ผู้เล่นเพลิดเพลินในการเล่นเกมด้วยนะครับ ถ้าเล่นแล้วเครียดนี่ก็ยังไงล่ะ <laughs> ผมเล่นผมก็เครียดเหมือนกันนะ รวมไปถึงวิธีการปลดล็อกครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการปลดล็อก ให้ทราบนะ ถ้าโปรแกรมบันทึกมันยังไม่ตัดก่อน เดี๋ยวสักครู่นะครับ การปลดล็อก แต่ว่าสนามบินนี้ผมปลดล็อกยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง ขนส่งสินค้าทั้งหมดเลย แต่โซนนี้ครับผมจะล็อก S S คือ S ครับ ในการปลดล็อก ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง ต้องดู Overview ก่อนครับ การก่อสร้าง ไปให้รู้ไป อ๋อฝั่งนี้ครับเจอละเจอฝั่งนี้ละ นึกว่ามุมนี้ครับถ้าเป็นฝั่งนี้ครับต้องดูให้ดีครับอันนี้จะเป็นอาคารของผู้โดยสาร ของเครื่องบินที่ขนส่งสินค้าครับมันก็จะแจ้งแล้วเราต้องปลดล็อก อาคารผู้โดยสารก่อนนะครับ เราก็จะสามารถปลดล็อกอาคารผู้โดยสารก่อน ที่เราจะปลดล็อกหลุมจอดนะ มันก็จะแจ้งมูลค่าเหรียญให้ทราบละ ใช้จำนวนเท่านี้ใช่ไหม ถ้าเรามาดูดีๆเราจะปลดล็อกหลุมจอดก่อนไม่ได้นะครับเราก็ต้องนะมัน ไม่ว่าเหรียญมีพอครับแต่ว่ามันไม่ให้ปลดล็อกเราก็ต้องปลดล็อกหลุม อาคารจอดก่อน มูลค่ามันก็จะได้ตามนี้ครับที่ได้มามันจะมีทีมจัดการกับใบสัญญา1อย่างละ1ครับยอมรับครับ มูลค่าที่มันแจ้งเลยได้มาละ ถ้าเราจะเลือกบทหลุมจอดครับถ้าเป็น x มูลค่าที่มันแจ้งครับก็แตะไปมันก็จะได้มูลค่ามันก็จะได้ มูลค่า ทีมงานกับ ใบสัญญามา1นั่นเองครับ แต่ในกรณีถ้าเราจะปลดซ้ำไม่ได้นะ ปลดซ้ำอันนี้ไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าไม่น่าจะได้มั้ง ต้องแยกออกครับถ้า x ก็เอา x ไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับเหรียญมีเยอะยังไงก็หาได้ใหม่เยอะครับ <laughs> มันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆประมาณนี้ครับ รู้สึกว่าเครื่องจะเริ่มงองแงแล้วครับสัมผัสไม่ค่อยไปละ จะเป็นแบบนี้เลย ต้องหาเครื่องบินลำอื่นมาลงแทนครับทีนี้ ส่วนใหญ่สนามบินนี้มันจะเน้นในเรื่องของการขนส่งสินค้าเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับสนามบินนี้ จะลงได้ไหม เก็บเกี่ยวเหรียญไปเรื่อยครับสำหรับสนามบินนี้ พ่นควันอย่างเดียวเลยสำหรับเครื่องบินลำนี้ครับเป็น อันนี้ก็ได้มาจากรางวัลความคืบหน้าเหมือนกันครับสำหรับเครื่องบินลำนี้นะที่สนามบินนี้ การปลดล็อกรางวัลพรีเมียมมันใช้เครื่องบินทองในการปลดล็อกเท่าไหร่ ก็เอาเครื่องบินเงินครับมาแลกเครื่องบินทอง ไปละสำหรับลำนี้ครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำภารกิจใหม่กันแล้วกันครับ ลำนี้ไปละ ให้ดูชัดเจนนะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับทุกคลิปที่ได้นำเสนอขอบคุณทุกคำถามด้วยนะครับ ไม่มีอะไรที่แบบได้มารวดเร็วนะวิธีการเก็บเหรียญเงินหรือว่าเครื่องบินเงินครับมันเป็นไปตามรูส มันเป็นไปตามเวลาครับกว่าที่เครื่องบินแต่ละลำมันจะบินครบตามจำนวนเที่ยวนี่มันใช้เวลาเหมือนกันนะ โอเคครับขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับ